ประเทศหรือสังคมจะอยู่ได้ก็เพราะมีผู้ให้ คือในหมู่มนุษย์ ต้องมีพวกที่ให้กับพวกที่ได้รับ พวกที่ให้ที่สำคัญที่สุดได้แก่ บิดามารดา ต่อมาก็มีครูบาอาจารย์ ผู้ที่ให้นั้นเพราะได้รับก่อนจึงให้ได้ ทุกคนเกิดมาได้ก็เพราะได้รับ การกำเนิดจากบิดามารดา ได้มาเป็นครูบาอาจารย์ ก็เพราะได้รับวิชาความรู้ตกทอดลงมา พระบรมราโชวาทของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในหลวงรัชกาลที่ 9
ขอกราบนอบน้อมแด่พระรัตนตรัยขอกราบพ่อแม่ครูบาอาจารย์ขอกราบพระเถรานุเถระ ขอกราบพระสงฆ์ผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบทุกรูปครับกราบสวัสดีญาติธรรมสาธุชนคนดีทุกท่านครับผมนพมอเตอร์ธรรมครับ
สวัสดีค่ะ ตุ้ยมอเตอร์ธรรมค่ะ ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ในช่องของมอเตอร์ธรรมฆราวาสธรรมนะคะ วันนี้ก็ตรงกับวันจันทร์ที่ 1 กุมภาพันธ์แล้วค่ะนะคะ ก็ขึ้นเดือนใหม่อีกแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นก็กลับมาพบกับเรา2คนนะคะ ซึ่งวันนี้อาจจะมาเลทสักนิดนึงค่ะ
ครับผมแน่นอนนะครับวันเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาญาติธรรมคงได้ติดตาม Facebook Live นะครับมอเตอร์ธรรมสมาธิเซ็นเตอร์สัญจรนะครับไปอุทยานธรรมทุกวันเสาร์และอาทิตย์เราจะมีการปฏิบัติธรรมกันที่อุทยานธรรมนะครับตั้งแต่เวลา 18 นาฬิกาเป็นต้นไปก็จะมีสมาชิกมอเตอร์ธรรมไปร่วมกันสวดมนต์นะครับทำวัดเย็นสวดมนต์เมตตาใหญ่แล้วก็เจริญพระกรรมฐานนะครับแล้วก็หลังจากนั้นก็จะได้ปฏิบัติธรรมกันบางท่านก็นั่งสมาธิบางท่านก็เดินจงกรมในช่วงค่ำคืนนะครับจนรุ่งเช้านะครับตี 5ก็สวดมนต์ทำวัดเช้าแล้วก็ปฏิบัติธรรมกันต่ออันนี้เป็นกิจกรรมดีๆที่เกิดขึ้นใหม่ในโครงการของมอเตอร์ธรรมสมาธิเซ็นเตอร์ณอุทยานธรรมมอเตอร์ธรรม2นะครับอันดับแรกก็ต้องแบ่งบุญแล้วก็ยกบุญให้ทุกๆท่านเลยนะครับสาธุให้ทุกท่านได้รับรู้และอนุโมทนาบุญไปด้วยกันสำหรับโครงการปฏิบัติธรรมทุกวันเสาร์อาทิตย์และก็กราบเรียนเชิญญาติธรรมสาธุชนคนดีทุกท่านนะครับท่านมีเวลานะครับวันเสาร์นะครับตั้งแต่4
อนุโมทนาบุญกับทุก
โมง 5 โมงเย็น 6 โมงเย็นเนี่ยเดินทางเข้าไปได้เลยที่อุทยานธรรมนะครับเตรียมเต็นท์ไปนะครับเตรียมเสื้อผ้าเครื่องใช้ส่วนตัวไปนะครับแล้วก็ไปอยู่ไปปฏิบัติธรรมกันที่นั่นนะครับการประพฤติปฏิบัติธรรมมันเป็นอริยทรัพย์ภายในใจของเราแล้วก็เป็นเครื่องขัดเกลากิเลสอุปนิสัยของเราในภพชาติต่อๆไปก็จะได้เบาบางด้วยกิเลสนะครับก็ไปร่วมได้โดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นโดยเฉพาะยิ่งในช่วงนี้นะครับที่เรากำลังบอกบุญที่คุณตุ้ยไลฟ์สดไปเมื่อวานนี้คงจะเป็นความคืบหน้าของการสร้างห้องน้ำซึ่งยังขาดเจ้าภาพอยู่
1ห้องเท่านั้นเองนะคะ
ครับ
ก็ท่านก็สามารถร่วมบุญเข้ามาได้ค่ะ เจ้าภาพหลัก1ห้องสุดท้ายนะคะ ทำบุญได้ในยอด 35,000 บาทนะคะ แต่สำหรับท่านใดที่มีความประสงค์จะร่วมบุญเป็นบุญสมทบนะคะ ก็ ตามกำลังทรัพย์หรือกำลังศรัทธาได้เลยค่ะเท่าไหร่ก็ได้เพราะว่ายอดรวมทั้งหมดเนี่ย
ครับ
ก็อยู่ที่ประมาณ 799,000 บาทนะคะ
ครับผมเพราะว่าสร้างทั้งหมด12ห้องนะครับถ้าเกิดเราคำนวณจากเจ้าภาพห้องละ 35,000 บาท12ห้องเนี่ยก็ได้ประมาณครึ่งทางแต่เนื่องจากเรามีส่วนที่ต่างก็คือในส่วนของห้องโถงที่จะต้องติดอ่างล้างหน้าติดโถปัสสาวะแล้วก็อุปกรณ์เครื่องสุขภัณฑ์ที่เรานำไปใช้เนี่ยเราเน้นคุณภาพดีคุณภาพสูงก็เลยมีค่าใช้จ่ายที่ค่อนข้างที่จะสูงแต่ในส่วนของเจ้าภาพเนี่ยก็คือโครงสร้างนะครับแล้วก็ผนังหลังคาต่อห้องนะครับก็คือ 35,000 บาทแต่ในส่วนต่างคือพวกสุขภัณฑ์อะไรต่างๆเนี่ยแหละที่เราจะเอาปัจจัยญาติธรรมสาธุชนคนดีที่มีกำลังทรัพย์กำลังพอดีพอดีไม่ถึงกับเป็นเจ้าภาพได้ภายใน 35,000 ก็จะเอามารวมกันอย่างเช่นวันนี้ท่านพลเอกกิติกรธรรมนิยายนะครับท่านก็ได้ร่วมบุญปัจจัยร่วมสร้างห้องน้ำจำนวน 10,000 บาท
10,000 บาท
ขออนุโมทนาบุญกับท่านพลเอกกิติกรธรรมนิยายนะครับซึ่งท่านก็เป็น หัวหน้าหรือเป็นที่ปรึกษาโครงการสร้างอุทยานธรรมอยู่แล้วแล้วก็ร่วมกิจกรรมมาตลอดอยู่แล้วนะครับก็ในส่วนนี้ท่านก็ได้สนับสนุนอย่างเต็มที่ทั้งกำลังกายกำลังสติปัญญาและกำลังทรัพย์นะครับญาติธรรมก็ยังร่วมบุญได้นะครับในโครงการสร้างห้องน้ำมีอานิสงส์มากนะครับให้สุขแก่ท่านสุขนั้นถึงตัวเข้าห้องน้ำแล้วมีความสุขอย่างไรทุกคนรู้ดีนะครับเพราะฉะนั้นเราอยากจะมีความสุขเราก็ให้สุขแก่ท่านอานิสงส์ที่จะได้มากไปกว่านั้นไม่ต้องถามนะครับการให้วิหารทานก็มีอานิสงส์มากการให้สถานที่ปลดทุกข์ก็มีอานิสงส์มากสุขานี่มาจากสุขาวดีนะครับสุขาวดีนี่เป็นชื่อของความสุขนะครับบนสวรรค์เพราะฉะนั้นใครสร้างสุขาก็จะได้รับอานิสงส์มากมายมหาศาลเลขบัญชีที่ขึ้นอยู่หน้า Facebook ในขณะนี้เป็นเลขบัญชีที่สามารถร่วมบุญสร้างห้องน้ำได้ครับคุณตุ้ยในช่วงแรกเราก็ขอให้คุณตุ้ยได้เล่าถึงโครงการพระสงฆ์อาพาธเพราะเมื่อวานนี้เรามีช่วงเวลาตอนเย็นนะครับไป
ใช่ค่ะ
ทำความคืบหน้าให้ญาติธรรมที่ร่วมบุญพระสงฆ์อาพาธทุกวันพระครับ
ใช่ค่ะก็จริงๆแล้วในช่วงของสถานการณ์โควิดนะคะสถานที่พยาบาลต่างๆนะคะก็มักจะไม่ค่อยให้ญาติไปเยี่ยมนะคะหรือว่าเยี่ยมได้เท่าที่จำเป็นทางมอเตอร์ธรรมเองเราก็เลยไม่ค่อยได้ไปไลฟ์สดในเรื่องของการไปเยี่ยมพระอาจารย์วิทูลมาให้ได้ชมมากนักนะคะแต่เนื่องจากเมื่อวานนี้ก็เป็นจังหวะเหมาะนะคะพอดีท่านพลเอกพลพัฒน์วรรณภักดิ์นะคะท่านก็อยากจะให้พาทุกท่านเนี่ยได้ไปเยี่ยม
ครับ
นะคะเราก็ไปดูความคืบหน้าไปพูดคุยกันนะคะว่าโครงการของดูแลพระสงฆ์อาพาธนั้นไม่ว่าเราจะชวนท่านทำบุญอยู่ โดยที่ทุกท่านร่วมบุญมาบางท่านก็อาจจะสงสัยว่าเอ๊ะแล้วยังได้ดูแลอยู่หรือเปล่านะคะก็คือยังดูแลอยู่นะคะก็จะเห็นว่า
ครับ
พระอาจารย์วิทูลเองนั้นท่านก็พูดคุยนะคะแล้วก็ยิ้มแย้มแจ่มใส ก็สุขภาพใจเนี่ยจะแข็งแรงนะคะแต่ว่าเนื่องจากที่เมื่อวานก็ได้มีการพูดคุยกันแล้วนะคะว่าเนื่องจากว่าท่านเนี่ยล้มไปนะคะถึง18ชั่วโมงที่ไม่ได้รับการ ฟื้นฟูอย่างเร่งด่วนในช่วงที่ท่านล้มไปนะคะเพราะฉะนั้นเส้นเลือดมันก็เกิดการตีบนะคะแน่นอนบางส่วนเนี่ยก็จะ เหมือนเป็นอัมพาตไป
ครับ
นะคะก็ทำให้การฟื้นฟูในระยะหลังเนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นไปได้ช้าแล้วก็เป็นไปได้ยากนะคะเพราะว่าเหมือนกับ เหมือนกับว่าเป็นมากแล้วนะคะแต่ว่าท่านพลเอกพลพัฒน์เองท่านก็เป็นห่วงใยนะคะนอกจากจะทำกายภาพที่จะต้องใช้เวลานานแล้วเนี่ยท่านก็ไปเสาะหามาว่ามีวิธีการใดอีกที่จะพอที่จะเป็นทางช่วยได้บ้างนะคะเป็นตัวเลือกต่อไปท่านก็เลยนำพระอาจารย์วิทูลนั้นไปฝังเข็มก็เป็นคอร์สละ10 ครั้งนะคะครั้ง10 ครั้งเนี่ยอยู่ที่ 6,000 บาทแต่ว่าเนื่องจากว่าพระอาจารย์วิทูลนั้นท่านก็ไม่ได้สามารถที่จะขึ้นรถธรรมดาได้นะคะก็ต้องเอารถของศูนย์ดูแลเนี่ยไปส่งไปรับไปส่งแล้วก็ต้องมีพยาบาลติดตามไปก็ทำให้มีค่าใช้จ่ายในส่วนตรงนั้นเพิ่มขึ้นแต่ว่าคุณหมอที่ฝังเข็มท่านก็บอกว่าอาการก็ดีขึ้นจะเห็นว่าเมื่อวานเนี้ยโอ้โหตอนที่ท่านทักทายเราเนี่ย ทักทายได้เป็นพูดเป็นได้เป็นประโยคแล้ว
ครับ
นะคะ
แล้วก็ฟังสื่อสารกันเข้าใจมากขึ้นแล้วก็สังเกตจากความจำนะครับสติปัญญาที่ท่านทรงจำเรื่องราวในอดีตเริ่มฟื้นกลับมาเกือบจะสมบูรณ์แล้วนะครับเพราะว่าได้คุยกันเรื่องของอดีตที่ผ่านมานะครับในช่วงก่อนป่วยนะครับเพราะว่าในช่วงแรกๆเนี่ยท่านก็จำอะไรไม่ค่อยได้นะครับตอนนี้แสดงว่าสมองเริ่มทำงานปกตินะครับทำงานปกติแล้วก็ส่วนร่างกายนะก็คงจะค่อยๆฟื้นขึ้นไปทั้งนี้ทั้งนั้นที่เล่าและก็พูดถึงแล้วก็ไปรายงานความคืบหน้าทั้งหมดทั้งมวลเนี้ยทั้งอุทยานธรรมก็ดีในเรื่องของห้องน้ำในเรื่องของการปฏิบัติธรรมก็ดีในเรื่องของพระสงฆ์อาพาธนะครับก็ได้ถ่ายทอดสดให้เห็นพระสงฆ์อาพาธจริงๆนะครับเพื่อที่จะยืนยันว่าโครงการต่างๆธนาคารบุญของมอเตอร์ธรรมสมาธิเซ็นเตอร์โดยการนำของผมนพมอเตอร์ธรรมคุณตุ้ยมอเตอร์ธรรมเนี่ยโดยได้รับเมตตาจากผู้หลักผู้ใหญ่ท่านพลเอกพลพัฒน์วรรณภักดิ์และก็ท่านพลเอกกิติกรธรรมนิยายรวมถึงท่านพลโทธนัทบุญอารักษ์นะครับท่าน ประธานมูลนิธิโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชปัวจังหวัดน่านท่านบุญฉลองสิทธิวงศ์นะครับรวมถึงสมาชิกครอบครัวมอเตอร์ธรรมทุกๆคนทุกๆท่านทั้งที่สนิทและไม่สนิทนะครับให้การสนับสนุนเนี่ยเป็นไปเพื่อบุญเพื่อกุศลอย่างบริสุทธิ์เพราะว่าผลงานที่ออกมาอุทยานธรรมตอนนี้คืบหน้าไปกว่า 70% นะครับตอนนี้ก็มีกำแพงมีต้นไม้มีลานธรรมมีกุฏิพระมีศาลามีการประพฤติปฏิบัติธรรมแล้วเพราะฉะนั้นใครร่วมบุญทุกบาททุกสตังค์นะครับท่านจะได้บุญทั้งกลางวันได้บุญทั้งกลางคืนได้บุญทั้งยามหลับได้บุญทั้งยามตื่นส่วนอานิสงส์เนี่ยมันเหมือนดอกเบี้ยที่ธนาคารได้เอาเงินไปให้ อสังหาริมทรัพย์พ่อค้าประชาชนได้กู้แล้วทำธุรกิจเจริญรุ่งเรืองเสียดอกเบี้ยให้ธนาคารอย่างดีเราอุปมาเหมือนท่านได้ทำบุญไปแล้วได้อานิสงส์แห่งบุญทั้งเช้าทั้งกลางวันทั้งกลางคืนนะครับก็อยากจะยืนยันว่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการสร้าง ศูนย์ปฏิบัติธรรมเพิ่มเติมของมอเตอร์ธรรมสาขา2ท่านมีส่วนร่วมท่านได้บุญตลอดแน่นอนท่านได้ร่วมบุญกองทุนพระสงฆ์อาพาธนะครับที่เราสองคนได้ร่วมกับมูลที่โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชปัวจังหวัดน่านเนี่ยทุกบาททุกสตางค์ของท่านเดือนนึงเนี่ยค่าใช้จ่ายของพระอาจารย์วิทูลรูปเดียวนะครับที่เราดูแลอยู่ตอนนี้ประมาณ 36,000 บาทถึง 38,000 บาททุกเดือนนะครับญาติธรรมบางท่านก็โอนมาเดือนละพระละ300 500 1,000นะครับก็มารวมกันเราสองคนก็ทำนะครับเราสวดมนต์ไปด้วยเราก็ทำบุญสมทบทุนกองทุนพระสงฆ์อาพาธไปด้วย สรุปคร่าวๆรายได้ที่มอเตอร์ธรรมได้เข้ามาเนี่ยเดือนหนึ่งประมาณ10,000 กว่าบาทถึง 20,000 นะครับยังขาดอีก10,000กับ 20,000 นะครับที่ทางมูลนิธิต้องฟักกองทุนของพระสงฆ์อาพาธของมูลนิธิมาช่วยสมทบในการจ่ายของพระอาจารย์วิทูลรูปเดียวเพราะนั้นพระพุทธเจ้าพระองค์ท่านตรัสรับรองไว้ว่าผู้ใดพึงอุปถากเราตถาคตให้ดูแลรักษาพระสงฆ์อาพาธเถิดก็ยังคงที่จะหวังว่าญาติธรรมทุกท่านยังคงจะให้ความศรัทธาให้ความสนับสนุนในเรื่องของการดูแลพระสงฆ์อาพาธร่วมกับมอเตอร์ธรรมอยู่นะครับคุณตุ้ยเพราะพวกเราคงต้องทำต่อไปอย่างที่เห็นเมื่อวานพระอาจารย์ยังต้องการที่จะรักษาอีกเยอะ
ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะเพราะว่ามาแอบคิดดูว่าเอ๊ะถ้าเกิดว่าพวกเราเนี่ยไม่ได้
นะครับ
ดูแลท่านเนี่ยนะคะโดยครอบครัวของตัวท่านเองแล้วเนี่ยท่านก็ไม่ได้มีญาติพี่น้องที่ไหนนะคะแล้วก็ญาติพี่น้องท่านเองก็อยู่ในฐานะที่ไม่สามารถที่จะดูแลหลวงพ่อได้นะคะเพราะว่าทุกท่านก็อยู่ใน
ใช่ ครับ
เหมือนกับว่าครอบครัวตัวเองก็ดิ้นรนมากพอสมควรอยู่แล้วนะคะแล้วถ้าเกิดว่าต้องมาดูแลพระอาจารย์วิทูลอีกหนึ่งรูปเนี่ยคงจะแย่แน่นะคะแล้วก็ที่สำคัญคือถ้าเกิดว่าพระอาจารย์วิทูลเนี่ยต้องกลับไปอยู่กับครอบครัวจริงๆเนี่ยความเป็นพระของท่านเนี่ยก็อาจจะไม่ได้เป็นพระอีก
ครับ เพราะว่าสมณะสารูปของพระสงฆ์เนี่ยถ้าไปอยู่ในบ้านชุมชนที่เป็นพูดหยาบๆว่าเหมือนสรัมเนี่ย
นะคะ
สมณะสารูปก็คงจะเปลี่ยนไปเลยแหละครับเพราะว่าการดูแลการช่วยเหลือของญาติโยมก็คงจะไม่มีใครศรัทธาเข้าไปในสรัมนะเพราะนั้นเราช่วยรักษาท่านไว้ให้ท่านอยู่อย่างเงี้ยอยู่ในเนอร์เซอรี่สถานที่ดูแลผู้ป่วยขั้นอัมพฤกษ์อัมพาตเนี่ยเพื่อที่จะทำกายภาพบำบัดเพื่อให้ท่านกลับมาฟื้นคืนดีคืออย่างน้อยเข้าห้องน้ำเองได้ฉันอาหารเองได้เดินประคับประคองตัวเองได้ไม่ต้องถึงกลับมาปกติหรอกครับแค่นี้เราชาวพุทธก็ภูมิใจแล้วว่าได้ช่วยพระสงฆ์อาพาธให้กลับมามีชีวิตเป็นสมณะสารูปที่ดีแล้วก็เป็นพระสงฆ์ในพระพุทธศาสนาจวบจนลมหายใจสุดท้ายของท่านอันนี้ผมว่าคงจะได้บุญมหาศาลเพราะผมเชื่อว่าพระพุทธเจ้าตรัสไว้เป็นหนึ่งไม่มีสองผู้ใดพึงอุปถากเราตถาคตให้ดูแลรักษาพระสงฆ์อาพาธ เปรียบเสมือนว่าพระองค์ท่านบอกทำบุญกับพระสงฆ์อาพาธเหมือนทำบุญกับพระพุทธเจ้า เราถวายทานกับพระอรหันต์100 ครั้งนะครับยังไม่เท่ากับถวายทานกับพระพุทธเจ้าแม้เพียงครั้งเดียว การที่ดูแลพระสงฆ์อาพาธเนี่ยเหมือนทำบุญกับพระพุทธเจ้าแสดงว่าเราได้ทาน กับพระพุทธเจ้าเพราะงั้นยิ่งกว่าทำพระอรหันต์อีกนะครับก็อยากจะเชิญชวนให้ร่วมกันสมทบทุนนะครับไม่ว่าจะเป็นวันเกิดวันพ่อวันแม่วันสิริมงคลหรือวันพระทุกๆวันพระโอนเข้าบัญชีของทุนพระสงฆ์อาพาธเพื่อที่จะดูแลพระสงฆ์อาพาธตามกำลังทรัพย์ตามกำลังศรัทธาเลยครับ
ใช่ อืมค่ะ
เอาละครับคุณตุ้ยถึงเวลาพอไหมครับเข้าธรรมชาดก นะครับก็น่าจะได้สักครึ่งเรื่อง
อ่ะค่ะ
ให้คุณตุ้ยได้พาเข้าสู่ธรรมชาดก
ก็ฟัง เลือกองค์ที่มีเนื้อหา กระชับหน่อยละกันนะคะ
อืม
องค์ที่วันนี้จะนำมาเล่าให้ฟังนะคะท่านมีนามว่าฉัตตปานิค่ะหรือผู้เคารพธรรมยิ่งชีพนะคะ ท่านฉัตตปานิอุบาสกแปลว่าอุบาสกผู้มีร่มในมือหรือผู้ถือร่มเป็นชาวเมืองสาวัตถี ท่านว่าอุบาสกนี้เป็นพระอนาคามีแปลว่าผู้ไม่กลับมาเกิดในมนุษย์อีกผู้ละกามราคะและโทสะได้เด็ดขาดแล้วเป็นผู้ทรงความรู้ในพุทธพจน์ วันหนึ่ง วันอุโบสถครั้งหนึ่งท่านไปเข้าเฝ้าพระศาสดาที่พระเชตวันวิหารเพื่อประโยชน์ในการฟังธรรมท่านว่าพระอนาคามีบรรลุ ท่านว่าพระอนาคามีบุคคลมีศีลอุโบสถเป็นปกติทุกๆวันแม้ไม่ได้สมาทานอุโบสถก็มีศีลอุโบสถเป็นธรรมดาของพระอริยบุคคลชั้นนี้ที่จะเว้นเมถุนและไม่บริโภคอาหารยามวิกาล ขณะจะฟังธรรมพระราชาปเสนทิโกศลเสด็จสู่สถานที่ฟังธรรมแล้วฉัตตปานิเห็นพระองค์เสด็จมาก็คิดว่าเราควรจะลุกขึ้นรับเสด็จหรือไม่หนอ ก็เรานั่งอยู่เบื้องหน้าพระราชาผู้เลิศหมายถึงพระพุทธเจ้า แล้วจะลุกรับเสด็จเจ้าประเทศย่อมไม่สมควรถ้าไม่รับ ถ้าเราไม่ลุกรับพระราชาก็จะทรงกริ้วถ้าเราลุกขึ้นรับพระราชาก็จะเป็นการไม่เคารพพระศาสดา เอาละเราจะไม่ลุกขึ้น มารยาททางสังคมตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันพวกบัณฑิตจะรู้ธรรมเนียมว่ายามที่เห็นคนนั่งอยู่ต่อหน้าคนที่ควรเคารพกว่าตนจะไม่ต้องลุกขึ้นต้อนรับ ดังนั้นเมื่อไม่มีใครลุกขึ้นรับก็ย่อมไม่โกรธแต่พระราชาเห็นอุบาสกไม่ลุกขึ้นรับเสด็จก็ทรงมีพระทัยขุ่นเคือง พระพุทธเจ้าทรงทราบความที่พระราชากริ้วอุบาสกเมื่อพระราชาประทับนั่งแล้วจึงตรัสยกย่องฉัตตปานิอุบาสกว่า มหาบพิตรฉัตตปานิอุบาสกนี้เป็นบัณฑิตมีธรรมอันเห็นแล้วรอบรู้พุทธพจน์เป็นอย่างดีฉลาดในประโยชน์และมิใช่ประโยชน์พระราชาทรงสดับคุณแล้วทรงมีพระทัยอ่อนโยนลง ต่อมาวันหนึ่งพระราชาประทับยืนอยู่บนปราสาทชั้นบนทอดพระเนตรเห็นฉัตตปานิอุบาสกเดินกั้นร่มสวมรองเท้าไปในลานพระหลวงตรัสให้ราชบุรุษไปเชิญมาเข้าเฝ้า บุรุษ อุบาสกหุบร่มและถอดรองเท้าออกแล้วเข้าเฝ้าพระราชาถวายบังคมและยืนอยู่ พระราชาตรัสถามว่าอุบาสกผู้เจริญทำไมท่านจึงหุบร่มและถอดรองเท้าออกเล่า ฉัตตปานิทูลว่าข้าพระองค์ได้ฟังว่าพระราชาตรัสเรียกพบจึงได้มาพบพระองค์พระเจ้าค่ะ พระราชากล่าวว่าท่านเพิ่งรู้ว่าเราเป็นพระราชาวันนี้เองหรือ ฉัตตปานิกล่าวว่าข้าพระองค์ทราบความที่พระองค์เป็นพระราชาตลอดมา เมื่อเป็นเช่นนี้วันก่อนทำไมท่านนั่งในสำนักของพระศาสดาเห็นเราแล้วจึงไม่ลุกขึ้น ฉัตตปานิจึงกล่าวว่าข้าแต่มหาราชข้าพระองค์นั่งอยู่ในสำนักของพระศาสดาผู้เลิศเมื่อเห็นพระราชาของประเทศแล้วลุกขึ้นจะเป็นการไม่เคารพพระศาสดาเพราะฉะนั้นข้าพระองค์จึงไม่ลุก ขึ้นรับเสด็จ พระราชาตรัสว่าเรื่องที่ผ่านมาช่างเถอะเราได้ยินมาว่าท่านฉลาดในประโยชน์และสิ่งที่ไม่เป็นประโยชน์ ซึ่งเป็นไปในปัจจุบันนี้และในภายภาคหน้ารอบรู้พุทธพจน์ท่านจงสอนธรรมแก่พวกเราในราชสำนักเถิด อุบาสกถ่อมตนทูลปฏิเสธว่าตนเองไม่มีความสามารถขนาดนั้นเพราะขึ้นชื่อว่าพระราชมณเฑียรเป็นสถานที่มีโทษมากกรรมดีหรือกรรมชั่วที่ทำในราชสำนักย่อมเป็นกรรมที่หนักเหมือนกัน พระราชาตรัสว่าท่านอย่ากลัวในเรื่องวันก่อนเลย อุบาสกทูลว่าคฤหัสถ์ทั่วไปจะเข้าออกในราชสำนักอาจมีโทษเกิดขึ้นขอให้พระองค์ตัดนิมนต์บรรพชิตมาสอนธรรมเถิด พระราชาทรงเห็นตามนั้นและทรงส่งอุบาสกกลับ ต่อมาก็ทรงเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้ากราบทูลขอให้ภิกษุรูปหนึ่งเข้าไปสอนธรรมในพระราชนิเวศ ซึ่งพระพุทธเจ้าทรงส่งพระอานนท์ไปสอนเป็นประจำ ท่านฉัตตปานิอุบาสกเคารพพระพุทธเจ้าเพราะเห็นว่าพระพุทธเจ้าอยู่เหนือพระราชาทั้งปวงเนื่องจากพระพุทธเจ้าตรัสรู้พระธรรมและสอนธรรมเคารพพระองค์ก็เท่ากับเคารพพระธรรมด้วยการที่อุบาสกไม่รับเชิญสอนธรรมในพระราชสำนักก็เป็นเพราะท่านรู้ประมาณในสถานการณ์ของคฤหัสถ์ว่าเป็นที่ตั้งแห่งความเลื่อมใสน้อยกว่าบรรพชิตมิใช่ท่านไม่มีความรู้แต่เมื่อท่านเห็นว่ามีผู้ที่จะทำหน้าที่สอนธรรมได้ดีกว่าเหนือกว่าท่านพร้อมจะสละโอกาสนั้นทันที การที่พระราชาทรงรู้ว่าอุบาสกผู้นี้ทรงธรรมรู้ธรรมมากพระองค์เองก็เคารพพระธรรมจึงมีพระทัยอ่อนโยนต่ออุบาสก การเคารพพระธรรมเห็นพระธรรมเหนือกว่าชีวิตของตนนี้พึงเห็นเรื่องของนาย จันทานคนหนึ่งเป็นตัวอย่างมีเรื่องเล่าว่าภรรยาของคนวรรณะจันทานนางหนึ่งเกิดแพ้ท้องอยากกินมะม่วงทั้งที่ไม่ใช่ฤดูมะม่วงเขาจึงแอบเข้าไปในสวนมะม่วงของหลวงปีนขึ้นไปเก็บผลมะม่วงขณะนั้นพระเจ้าแผ่นดินพาราณสีเสด็จมาถึงโคนมะม่วงต้นนั้นทรงนั่งบนพระราชอาสน์สูงเรียกมนต์กับพราหมณ์ปุโรหิตบุรุษจันทานเห็นแล้วคิดว่าพระราชาพระองค์นี้ไม่เคารพพระธรรมส่วนพราหมณ์คนนี้นั่งบนอาสนะต่ำสอนมนต์แก่พระเจ้าแผ่นดินผู้ประทับนั่งอยู่สูงซึ่งชื่อว่าไม่เคารพพระธรรมส่วนเราผู้ลักขโมยมะม่วงเพราะเหตุแห่งสตรีก็ชื่อว่าไม่เคารพธรรมเหมือนกันแท้จริงการกระทำทั้งหมดนี้ล้วนต่ำทรามทั้งนั้นแล้วไต่ลงมาเบื้องล่างกล่าวคาถาว่า ทั้งสองไม่รู้อรรถทั้งสองไม่รู้ธรรมคือพราหมณ์ผู้สอนมนต์โดยไม่เคารพธรรมและพระพุทธและพระเจ้าแผ่นดินผู้ทรงเรียนมนต์โดยไม่เคารพธรรม พราหมณ์ปุโรหิตกล่าวคาถาว่าเพราะข้าวสุกแห่งข้าวสาลีอันขาวผสมกับแกงเนื้อ ข้าพเจ้าบริโภคแล้วฉะนั้นข้าพเจ้าจึงไม่ได้ประพฤติอยู่ในธรรมที่เหล่าพระอริยะสรรเสริญแล้ว บุรุษจัณฑาลกล่าวอีกสองคาถาว่าท่านพราหมณ์เราติเตียนการได้ทรัพย์และการได้ยศเพราะนั่นเป็นการเลี้ยงชีพโดยความเป็นเหตุให้ตกต่ำและเป็นการเลี้ยงชีพโดยทางที่ไม่ชอบ จากประโยชน์อันใดเล่าด้วยการเลี้ยงชีพเช่นนี้ท่านจงรีบออกไปเสียเถิดท่านมหาพราหมณ์แม้สัตว์ที่มีชีวิตเหล่าอื่นก็ยังหาหุงกินเอง ความอธรรมที่ได้ประพฤติมาแล้วย่ออาจได้ทำลายท่านดุจก้อนหินทำลายหม้อน้ำฉะนั้น
สาธุสาธุสาธุก็จบไปสำหรับ นิทานชาดกหรือธรรมชาดกฝ่ายอุบาสกนะครับพุทธสาวกนะครับด้านเลิศ ในอุปวิธีต่างๆชื่อว่า
เรื่อง ค่ะท่านฉัตตปานิค่ะท่านเป็นผู้ที่เคารพธรรมยิ่งชีพ
กับการ
เพราะว่าถึงแม้ว่าที่ท่านได้นี่ได้เชิญนะคะพระราชาพอทราบว่าท่านฉัตตปานิเนี่ยเป็นผู้ทรงธรรมก็เลยจะให้มาช่วยสอนธรรมให้หน่อยนะคะแต่เนื่องจากว่าท่านมองเห็นว่าท่านถึงแม้จะเป็นผู้รู้ธรรมแต่ว่าตอนในขณะนั้นเนี่ยพระพุทธเจ้าเนี่ย
ครับ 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 อืม อืม
คือผู้ที่ตรัสรู้ธรรมมากกว่าเพราะฉะนั้น
เป็นเจ้าของธรรม
ชายท่านก็เลยไม่บังอาจ <laughs> ว่างั้นนะคะ
ครับไม่เขาเรียกว่ารู้จักที่ต่ำที่สูงนะครับนะก็นึกถึงพ่อแม่ครูบาอาจารย์เวลาที่ครูบาอาจารย์ระดับอาจารย์ยังอยู่เนี่ยลูกศิษย์ลูกหาก็จะไม่กล้าแสดงธรรมข้ามหน้าข้ามตาครูบาอาจารย์นะครับเพราะฉะนั้นการที่เคารพธรรมแล้วก็เคารพครูบาอาจารย์นี่เป็นสิ่งที่สำคัญอย่างยิ่งที่จะทำให้การพัฒนาจิตพัฒนาใจของเราในด้านปัญญาทางพระพุทธศาสนาเนี่ยท่านยกเอาความกตัญญูเป็นนำหน้าเลยนะครับความอ่อนน้อมถ่อมตนนะครับความรู้จักที่ต่ำที่สูงรู้คุณรู้โทษรู้ประโยชน์ไม่ใช่ประโยชน์นะครับรู้ควรไม่ควรอันเนี้ยมันเข้าหลักกาลเทศะของสังคมไทยเลยคุณตุ้ย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะคนเราถ้ารู้จักกาลเทศะรู้ที่ต่ำที่สูงเนี่ยก็จะทำให้ชีวิตมีความเจริญรุ่งเรืองงอกงามจะเห็นว่าในสังคมไทยปัจจุบันนี้ไม่ค่อยปลูกฝังในเรื่องของกาลเทศะที่ต่ำที่สูงนะครับมีการเล่นหิ้งนะครับมีการดึงสถาบันดึงอะไรลงมาทำย่ำยีซะจนไม่รู้จักว่าการนี้ควรเคารพใครการนี้ควรบูชาใครอันนี้ถือว่าทำสิ่งอัปมงคลให้กับตัวเองนะครับถ้าเรามาศึกษาพระพุทธศาสนานะครับพระพุทธเจ้าบอกว่าบูชาคนที่ควรบูชาอันนี้เป็นมงคลอันสูงสุดเพราะนั้นการศึกษาพระพุทธศาสนาเนี่ยก็จะได้ประโยชน์ตรงนี้แหละไม่ทำให้ตัวเองตกต่ำทำให้ตัวเองมีแต่ด้านเจริญเจริญเพราะพระธรรมนำมาซึ่งความเจริญเหมือนกับอุบาสกท่านนี้นำมาซึ่งความเจริญและที่สุดท่านก็ได้เป็นพระอริยบุคคลก็เป็นตัวอย่างที่ดีนะครับว่าเราควรเคารพธรรมสูงสุดแล้วก็เคารพครูบาอาจารย์สูงสุดที่สำคัญอย่างยิ่งเคารพบิดามารดานะครับเคารพชาติศาสนาพระมหากษัตริย์อันนี้สำคัญที่สุดในการเกิดมาคุณตุ้ย
ค่ะ เอาละค่ะช่วงท้ายแล้วนะคะก็ให้คุณนพได้ฝากธรรมะเพื่อกัลยาณมิตรค่ะ
ครับขอฝากข่าวบุญอีกบุญหนึ่งคุณตุ้ยนะครับวันนี้มีข่าวดีนะครับที่อุทยานธรรมมอเตอร์ธรรม2ของเรานะครับวันนี้พ่อแม่ครูบาอาจารย์หลวงพ่อผาสุกสุขปัญโยนะครับแห่งที่พักสงฆ์ก่อผาสุกและพระอาจารย์ณรงค์ฐานิสสาโรนะครับแห่ง วัดป่าภาวนาวิเวกเมตตามาจำวัดที่อุทยานธรรมเป็นเวลา1คืนนะครับก็จะเดินทางเข้าไปในช่วงเย็นนี้นะครับและค่ำคืนนี้ท่านคงจะได้เมตตาให้ธรรมะผมก็จะกราบนิมนต์หลวงพ่อผาสุกสุขปัญโยให้ธรรมะผ่าน Facebook Live นะครับสักหนึ่งกันนะครับให้ญาติธรรมได้ ฟังธรรมจากพ่อแม่ครูบาอาจารย์หลังจากพ่อแม่ครูบาอาจารย์ได้ไปเก็บตัวในช่วงโควิดมา1เดือนนะครับก็เลยทำให้พวกเราห่างเหินจากท่านไปนะครับไปในวันพรุ่งนี้ในค่ำคืนนี้ก็จะเมตตาให้ท่านแสดงธรรมและพรุ่งนี้ถ้าใครมีเวลามีโอกาสนะครับก็ไปร่วมถวายภัตตาหารได้ในช่วงเช้านะครับก่อน9โมงนะครับก่อน9โมงก็ไปเจอกันนะครับถวายภัตตาหารพ่อแม่ครูบาอาจารย์นะครับพ่อแม่ครูบาอาจารย์เดินทางไกลมาแล้วก็มาโปรดญาติโยมในอุทยานธรรม2นะครับบ้านลำท่าโพนะครับก็ฝากไปถึงญาติธรรมที่อยู่ลำท่าโพด้วยนะครับโดยเฉพาะยิ่งผู้ใหญ่บ้านอาร์ตนะครับคุณเอมนะครับสองสามีภรรยาเป็นอุบาสกอุบาสิกาประจำพื้นที่นะครับก็ร่วมมาถวายภัตตาหารผลไม้ของหวานได้นะครับในพรุ่งนี้มีครูบาอาจารย์ไปที่อุทยานธรรม2รูปถวายภัตตาหารร่วมบุญกันนะครับเอาละครับวันนี้สุดท้ายขอปิดท้ายด้วยศาสนสุภาษิตพระพุทธเจ้าสอนธรรมะไว้ตอนหนึ่งว่าเมธาวีสุขังโสอธิคัจฉติ ผู้ให้ความสุขย่อมได้รับความสุขครับ
สาธุค่ะ ก็กราบขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะคะ แล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้กลับมาฟังอุบาสก 75 อุบาสกกันต่อนะคะ วันนี้เราสองคนลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ